ค่ะสวัสดีค่ะ คุณเชื่อเรื่องนะคะ บุพเพวาสนาและดวงชะตาไหม คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วแปลว่าไพ่ดึงดูดใจคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนละอธิษฐานในใจนึกถึงเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางนะคะ พระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะเนาะแล้วคุณก็อธิษฐานในใจเลยว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่1ใบที่2หรือใบที่3นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยจะเป็นดวงของคุณ เพราะว่าอยู่ที่จิตคุณตัดสินใจและเลือกไพ่ใบนั้นนะคะ แต่พี่หมอจะเปิดให้พี่หมอขอเป็นสื่อกลางให้กับทุกคนก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะ เดี๋ยวจะเริ่มจากใบที่1ไปเลยดวงเป็นดวงของวันนี้นะ เพราะว่าพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทุกวันวันละชุดดวงเป็นของวันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะนี่ช่วงนี้9ดาบระวังปัญหาเรื่องหลังกระดูกสันหลังหน่อยเนาะสุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าระวังโดนโกงด้วยตัดสินใจทำอะไรลงทุนอย่าเพิ่งรีบร้อนไพ่ใบนี้โดนปักดาบเต็มหลังแปลว่ามีโอกาสโดนโกงโดนแทงข้างหลังความรักนี่คือต้องระวังเลยความรักถ้าใครแบบมีแฟนอยู่มีโอกาสจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่ามีโอกาสจะแบบออกนอกลู่นอกทางเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหรือปัญหาเดิมๆที่มีอยู่ถ้ากลับมาคุยกันอีกจะทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผ่านไปแล้วอย่าขุดคุยอย่าคุยเดี๋ยวจะทะเลาะกันปล่อยผ่านไประวังเรื่องหลังกระดูกสันหลังปวดหลังกระดูกทับเส้นอะไรพวกนี้ด้วยนะก็อย่ายกของหนักทำงานอะไรที่หนักๆต้องระมัดระวังเรื่องกระดูกเรื่องหลังข้อหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีหรอกแต่พี่หมอก็ นะให้มันพลิกเป็นดีเพราะฉะนั้นถ้าใครรับและอยากให้พลิกเป็นดีก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนะคะพลิกรับคำทำนายนะคะก็ขอให้พลิกจากร้ายเป็นดีก็แล้วกันเนาะให้เป็นไปตรงกันข้ามเลยนะคะ ค่ะสำหรับ ใบที่2นะใบที่2ไพ่ขึ้น Emperor ราชานะคะไพ่ใบนี้ Emperor หมายความว่าเป็นราชาช่วงนี้คุณวันนี้คุณมีแบบความอยากเป็นผู้นำมีการตัดสินใจหลายๆอย่างเรื่องใหญ่ๆถ้าเป็นเรื่องงานตำแหน่งหน้าที่การงานการลงทุนหรือการวางแผนเรื่องงานเรื่องตำแหน่งวันนี้คุณได้ข่าวดีนะสอบราชการรอบรรจุนี่มีข่าวดีเนาะแล้วก็ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่อะเนาะคอย support สนับสนุนคุณนะในวันนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือใครที่ตกลงเจรจาคุยอะไรกับหัวหน้างานไว้วันนี้ก็อาจจะได้ข่าวดีกับหัวหน้างานใครมีคน support ดูแลมีป๋ามีอะไรเงี้ยก็ไพ่ใบนี้หมายถึงราชาอาจจะมีข่าวดีจากป๋ามีของขวัญมีอะไรหยิบยื่นให้วันนี้แบบให้ดีต่อใจ นะคะใบนี้เป็นแบบไพ่ราชาเลยเป็นผู้ใหญ่ผู้นำแล้วก็แบบมีอะไรมาแบบดีๆให้กับเราแล้วก็คนไพ่ใบนี้จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาเอ็นดูจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยถ้าใครรอคอยงานอยู่นะวันนี้นะลงทุนเดินหน้าเรื่องงานธุรกิจวันนี้ปังบอกเลยปังถ้าได้ไพ่ใบนี้นะลุยเลยวันนี้ทำงานลุยเลยเย็นนี้คืนนี้ใครจะไปลุยงานเรื่องอะไรลุยได้เงินนะจ้ะ โอเคสำหรับไพ่ใบที่3เนาะดวงคนที่เลือกไพ่ใบที่3ขึ้นไพ่ Eight of the World ความสำเร็จไพ่ใบนี้ความสำเร็จการเริ่มต้นนะคุณจะได้มันสื่อถึงพลังงานว่า คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีมันว้าวมันดีต่อใจความรักถ้ามีปัญหาเนี่ย อาจจะได้กลับมาคืนดีแต่บอกก่อนไพ่ใบนี้กลับมาคืนดีก็จริงแต่ปัญหาเก่ายังอยู่แต่ถ้าคุณเดินหน้า move on เนี่ยเด็ก เจ๋งเลยเพราะว่าคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ที่แบบมันดีมันว้าวมาก perfect สมบูรณ์แบบแล้วก็แบบ happy แต่ถ้ากลับไปคืนดีคนเก่ามันก็โอเคพยายามปรับแต่ปัญหาเดิมมันก็ยังอยู่นะอันนี้ไพ่ใบนี้ใครเห็นไพ่ใบนี้แล้วใครกำลังเริ่มลงทุนเปิดร้านวันนี้ งานธุรกิจที่คุณเปิดวันนี้ปังแน่นอนรวยแน่นอนในอนาคตบอกเลยการเริ่มต้นงานธุรกิจความสำเร็จวันนี้รวยหรือวันนี้ใครสมัครงานไปเริ่มงานใหม่วันนี้เห็นไพ่ใบนี้พอดีก็แปลว่างานที่คุณจะไปทำเนี่ยมันเป็นงานที่ดีเราอาจจะได้ทำแบบระยะยาวไปได้ไกลมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ ค่ะสำหรับไพ่3ใบก็จบไว้แล้วเนาะจบไปแล้วนะทุกคน นะคะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่หมอน้ำหวานได้นะแล้วก็นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ